สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกๆคน วันนี้แอดมินจะเอาจักรยานที่มาซ่อมไว้จะถือโอกาสแนะนำร้านจักรยานที่แบบ เอ่อ ซ่อมดี ที่ห้าแยกปากเกร็ดครับผมบริการดีซ่อมดีไอเฮียที่เขาดูแลร้านนี้เขาแบบ ใจดีมากๆร้านประสิทธิพัฒน์ครับผม ร้านประสิทธิพัฒน์ สวัสดีเฮีย <laughs> อะไรเจ้าของร้านพอดีวันนี้เอาจักรยานมาซ่อม เอามาซ่อมได้เอามาเอามาซ่อมได้เอามาซื้อได้จักรยานเล็กๆจักรยานเด็กๆมีหมดแล้วครับจักรยานเสือภูเขาเอาไว้ออกกำลังกาย วันนั้นเอาจักรยานจักรยานแม่บ้านแบบเนี้ยเอามาซ่อมพอดีมันเสียหายจากอุบัติเหตุ หนังอะไรครับผม ขออนุญาตนะครับ อันนี้แล้วอันนี้เลยโอ้ยยังใหม่เลยโอ้ยยังใหม่เลย <laughs> ได้ของใหม่เอี่ยมเลยทีเนี้ย ใช้ได้สบายใจละ
ผมโทรไปประมาณสองโมงยี่สิบอะพี่ไม่รับสาย พี่อาจจะไม่ว่าง
อ๋อพอดีติดเอ
โทรไปไฟไฟชาร์จ
แนะนำ แนะนำร้านเฮียร้านของเฮียหน่อยว่าว่าเอาซ่อมมาซ่อมตรงนี้แหละประจำก็มาบ่อยแล้วนะจริงๆก็มาบ่อยแต่ว่าไม่มาไม่ได้มาทุกเดือนหรอก
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ซ่อมเรียบร้อยเปลี่ยนล้อใหม่ล้อใหม่เปลี่ยนหมดแล้วแล้วก็โซ่ใหม่
มีเดี๋ยว ดูให้
อ่ะฮะ
ตามตามรายการที่ไล่ไว้
อะไรกันอ๋อโอเคอันนี้ด้วย
มีมีล้อมีโซ่อย่างดีบันไดอย่างดีอันนี้เป็นลูกปืนนะข้างใน
โอ้ยอันนี้ อ๋อ โอเค
แล้วก็ทับทิมสะท้อนแสงที่มันแตกไป
อ๋อตรงไหนทับทิมอ๋อที่สะท้อนแสงนะ
ตัวเนี้ย อ่าที่ที่มันแตกไป
โอเค
อ่า แล้วก็ชุดไฟที่ที่ที่พี่บอกไว้
โอเค
อันนี้คือ เวลาเปิดปิดก็มีปุ่มเล็กๆอะพี่
ครับผม
กดค้างเอาไว้
อืม โอ้สวยสวยสวยกว่าเก่าอีก
เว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 ลา
<laughs> เท่กว่าเก่าอีก
เวลาเปลี่ยนพี่เปลี่ยนจังหวะพี่กดเฉยๆ มันจะมีทั้งหมดสี่จังหวะ
อืม ครับผม
ถ้าเมื่อไหร่จะปิดจะเปิดให้กดค้างเอาไว้
โอเค
อ่าแล้วก็เวลาไปติดพี่ มันจะมี อันนี้คือสายชาร์จ เวลาไฟหมดก็เอาไปชาร์จ
ชาร์จได้เลยอ๋อโอเค
ชาร์จได้เลยเปิดออกมามันจะมีตัวชาร์จ
อือฮึใช้ได้ใช้ประมาณ กี่วันนะหรือว่าแล้วแต่
มันมันขึ้นอยู่กับการเปิดปิดของเราว่าเราเราเปิดนานแค่ไหน
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
แล้วก็ถ้าเราไปติด
ขอบ
สมมติว่าเราไปติด อ่าพวกเสือภูเขาแล้ว แล้วมันมีหลักอานอย่างนี้ เราก็ใช้ตัวใหญ่
อ๋อ
พี่ก็เอาตัวใหญ่รัดได้เลย
อ๋อแบบนี้เลย
อย่างนี้เลย
โอเคได้ได้ได้
แต่ถ้า ถ้าไม่รัดตัวใหญ่ สมมุติเราจะรัดด้านข้าง อย่างเงี้ยด้านข้างเนี้ย เราก็ใช้เส้นเล็กรัด เขาให้มาสองเส้น
อืม
รัดได้ละ
โอเค
แล้วเราก็เปิดปิดได้
เรียบร้อยนะเฮียเนาะขอบคุณมากสแกนได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้โอนได้
โอเคขอบคุณมากครับผมโอ้โห
เดี๋ยวผมเก็บนี่ไว้
ขอบคุณมากร้านอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดเลย แยก ถนนเส้นนี้ถนนติวานนท์เนาะ
ติวานนท์พี่
ติวานนท์
ติวานนท์
อืม
ก็อยู่หน้าหน้าซอย
ใกล้
ซอยชอรุ่งเรือง
ๆอยู่หน้าซอยรุ่งเรืองถ้าใครอยากจะมาร้านเฮียประสิทธิ์ตรงนี้ได้เลยครับผม <laughs> บริการดี เอาใจใส่ลูกค้าดีมากขอบคุณมากนะครับผม